เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ วันนี้นะครับ อืม ผมอดใจไม่อยู่อีกแล้วอีกแล้วนะฮะ เพิ่งรับรถนางฟ้าคันนี้เข้ามานะครับผม ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณเจ้าของรถนะฮะ พี่พยาบาลจากโรงพยาบาลหนองบัวลำพูนะครับ ส่งมอบรถคันนี้ให้มาดูแลต่อนะครับนะฮะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ พี่เขาเสียดายรถเป็นอย่างมากเลยนะครับนะฮะ แต่เอาละฮะ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ เก่าไปใหม่มานะฮะ ขอบพระคุณจริงๆเลยนะครับ พี่เจ้าของรถพี่พยาบาลนะฮะ โอเคมาเลยนะฮะ วันนี้นะครับจะขออนุญาตรีวิวนะครับ รถคันนี้นะฮะ สุดยอดนางฟ้าระดับเทพเลยนะฮะ เป็น BMW นะครับ สามหนึ่งแปด iA SE นะครับ ตัวท็อปสุดเลยนะครับนะฮะ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับผมนะฮะ คันนี้นี่บอกเลยนางฟ้าชัดๆเลยนะฮะ น็อตไม่ขยับทั้งคันนะฮะ ไม่เคยแกะเลยนะฮะ ว้าวเลยนะครับผมนะฮะ สวดทรงดีสีสันเดิมๆ รถเพิ่งมาถึงนี่ผมแค่ไปล้างเองนะฮะเนี่ย ยังไม่ได้เก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะครับนะฮะ เพิ่งรับรถมาเลยนะครับนะฮะ ไฟท้ายสวยงามมากนะครับ เป็นขาวแดงแล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นโฉม อี สี่หก นะครับผมนะฮะ เป็นตัวไฟยกแล้วนะครับ Minor Change นะครับนะฮะ ตัวท็อปเลยครับ เป็นตัว ไอ เอส อี นะฮะ Airbag หก ลูกนะครับ พวงมาลัย M ซาลาเปา สามก้านนะครับ สวยมากเลยนะครับนะฮะ รถคันนี้นี่โหยสภาพแบบนี้นี่บอกเลยหนึ่งในร้อยหนึ่งในร้อยหนึ่งในพันนะฮะ จะได้รถสภาพแบบนี้หรือเปล่าวิ่งมาน้อยด้วยนะครับนะฮะคันนี้แสนกว่าโลเท่านั้นเองนะฮะ สุดยอดเลยนะครับนะฮะ สวยงามมากเลยนะครับ สีเทาดำนะฮะ สวยมีเสน่ห์มาก พี่เจ้าของรถนิยมความเดิมๆนะฮะ เดิมออกมาจากโรงงานยังไงแกจะคงสภาพนะฮะ ให้เป็นแบบนั้นอยู่นะฮะ คันนี้นะฮะ ผมจะขออนุญาตคันนี้ ยังไม่ตัดสินใจนะฮะว่าจะขายหรือไม่ขายหรือจะขายเท่าไหร่ อาจจะเก็บงานแล้วเก็บไว้ใช้สักระยะหนึ่ง เพราะว่าเป็นรถในฝันของผมอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ การขับขี่ที่ยอดเยี่ยมนะครับผมนะฮะ ตัวท็อปสุดรถคงสภาพแบบนี้นะฮะ สวยงามมากแต่ไงขอรีวิวให้ทุกท่านได้ชมก่อนนะครับผมนะฮะ เชิญชมกันต่อเลยนะครับ กุญแจรีโมทนะครับ BMW เลยนะครับ สวยงามรีโมทใช้ได้ทุกปุ่มเลยนะฮะ กดล็อกปลดล็อกแม้กระทั่งเปิดท้ายนะครับ ใช้งานได้นะครับผมนะฮะ มาสตาร์ทกันเลยนะครับ ดูได้เลยครับไฟ checking ทุกอย่างขึ้นปกตินะฮะ สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยครับผมนะฮะ สภาพเยี่ยมมากนะครับ ดูได้เลยนะฮะ พวงมาลัยนี่บอกเลยครับ ใหม่มากฮะ น้องๆป้ายแดงเลยนะฮะพวงมาลัยจะเป็นทรงแบบนี้ครับ ไอ เอส อี ตัวท็อปนะฮะ เกียร์อัตโนมัตินะฮะกระจกไฟฟ้านะครับเป็นออโต้ทั้งสี่บานนะครับ ดูเลยฮะเบาะสวยๆเนียนๆมาแบบนี้เลยนะฮะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับนะฮะ มี memory ด้วยนะครับ memory ได้สามแบบนะครับผม นะฮะ สามารถกด ใช้ได้หมดเลยฮะ ระบบไฟฟ้าคันนี้สมบูรณ์ สมบูรณ์ทุกจุดบอกได้เลยนะฮะ เข้ามานั่งดูภายในรถกันบ้างนะครับ รถคันนี้นะฮะวิ่งมาเพียง หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเท่านั้นเลยนะครับ นะฮะ ถือว่าวิ่งน้อยมากๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสอง นะฮะไฟยกแท้แล้วนะฮะ หรือ สองห้าสี่ห้า นะครับนะฮะ ตัวนี้แท้แน่นอนนะครับแอร์แบ็กหกลูกนะครับเนี่ยฮะมีประตูแอร์แบ็กจะอยู่ตำแหน่งประตูทั้งสี่บานเลยนะฮะแล้วก็ด้านหน้าซ้ายขวาอีกสองนะฮะ สวยงามมากนะครับนะฮะ แผงคอนโซลสวยนะครับไม่มีแตกหักเลยนะฮะ ชมได้เลยฮะ กระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดเลยนะฮะ สุดยอดเลยนะฮะเป็นออโต้ทั้งสี่บานนะครับ พวงมาลัย multifunction นะฮะ ควบคุมพวงมาลัยควบคุม ได้เลยนะฮะ ควบคุมวิทยุได้ตัวนี้ Cruise Control นะครับอยู่ฝั่งนี้นะฮะ ผมลองแล้วครับใช้งานได้ปกตินะครับทุกฟังก์ชันเลยนะฮะ Cruise Control ใช้ได้ครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเข้าเกียร์ถอยหลังนะฮะ ดูตรงนี้นะครับผม เข้าเกียร์ถอยหลังแล้วนะครับกระจกก้มปกติเลยนะฮะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะครับ นะฮะนี่เข้าเกียร์ถอยหลังมันจะก้มให้ดูพื้นด้านล่างนะฮะ อ่ เมื่อผมเข้ามาเกียร์ P เหมือนเดิมเห็นไหมฮะขึ้นมา ใช้งานได้ เดี๋ยวจะมาทดสอบนะครับปุ่ม นี่นะฮะปุ่มนี้ฮะ นะฮะม่านหลังไฟฟ้านะครับ นะฮะ กดแล้วนะครับ สมบูรณ์มากเลยนะครับผมนะฮะ ยอดเยี่ยมมากนะครับ ขึ้นลงปกติ ผ้าหลังคาบอกได้เลยครับสวยงามแบบ ผมแทบไม่เคยเจอรถ บี เอ็ม สภาพแบบนี้นะฮะ พวกผ้าหลังคาไม่มีเปื่อยยุ่ยตามขอบตามตะเข็บเนี่ยนะฮะ ยังถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะฮะ นะฮะดูได้เลยครับนะฮะ รถเรียบร้อยมากครับผมนะฮะ สุดยอดมากครับแผงสวิตช์ต่างๆนะครับ สวยลายไม้ ครบเลยนะครับผมนะฮะ ไปดูมุมอื่นกันต่อเลยนะครับ แผงประตูสวยสดใสมากเลยนะครับ แอร์แบ็กที่แผงประตูนะครับผม นะฮะ สวยงามมากนะครับนี่ ใบถ่ายน้ำมันเครื่องล่าสุดยังอยู่เลยนะครับชัดเจนเลยนะฮะ เมื่อประมาณเดือนหกที่ผ่านมาครับนะฮะแสนห้าห้านะครับนะฮะ ปัจจุบันมาอยู่ที่แสนหกนะครับผมนะฮะ พี่เขาบอกว่าใช้น้ำมันเครื่องอย่างดีเลยนะครับฟาสตรอนเลยนะฮะ สุดยอดเลยนะฮะใช้เกรดพรีเมียมเลยนะครับผมนะฮะ นี่ครับ ฝั่งคนนั่งก็มีนะฮะ ปรับได้ครับใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะฮะ สมบูรณ์มากเลยครับผมนะฮะ แผงประตูหลังนะฮะ แอร์แบ็กเห็นไหมฮะด้านหลังนะครับ เบาะหลังนี่สวยงามสติกเกอร์นะฮะ ครบครบเลยนะฮะทุกจุดจริงๆฮะนะฮะ รถเดิมล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมนะฮะ เห็นไหมฮะแอร์แบ็กครบทุกอย่างเลยนะฮะ ชมได้เลยครับผมนะฮะ แอร์เย็นเพลงเพราะขับขี่ยอดเยี่ยมนะครับรับประกันเลยนะฮะ สวยงามมากนะครับนะฮะเบาะเบอะดูได้เลยครับผมนะฮะ ไปดูห้องท้ายกับห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ เปิดฝาท้ายกันเลยนะครับ มีสวิตช์อยู่ตำแหน่งนี้นะฮะ นะฮะ นี่ อ่ากดแล้วมันจะเด้งนะฮะ สามารถเปิดด้วยสวิตช์ตัวนี้นะฮะสวิตช์ในรถก็มีนะฮะ แล้วก็กุญแจรีโมทก็เปิดได้นะครับนะฮะ ดูได้เลยนะครับ สวยงามทุกจุด ยอดเยี่ยมน็อตไม่ขยับเลยนะฮะ ชมได้เลยนะครับผมนะฮะ ดูได้เลยฮะ น็อตไม่ขยับเลยครับผมนะฮะ เดิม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 นะครับผมนะฮะ สุดยอดเลยครับนะฮะ ห้องท้ายกว้างขวางสะอาดสะอ้าน นะฮะ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยดมแก๊สใดทั้งสิ้นนะฮะรถ ไม่มีชนแน่นอนนะครับมีชนรับคืนเลยนะฮะ นะฮะเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบยางอะไหล่เป็นล้อแม็กของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะ นี่นะครับตัวยางแป้นตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะ พี่เขามีความละเอียดมากเลยนะครับ เป็นตัวที่ใช้รองนะครับตัวเขาเรียกว่าไอ้จระเข้ที่ใช้ยกรถยกล้อฮะ อ่านะครับเพื่อไม่ให้รถเกิดการขูดขีดนะฮะ แกเอาซื้อติดรถไว้เลยนะฮะ สวยงามมากครับรถคันนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ ภาษีนะครับ เดือนตุลานะครับผมนะฮะ รถเป็นรถปลายปีนะครับปลายปีสองพันสองนะฮะ ตายกแท้ๆไฟยกนะฮะ นี่ครับความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะฮะ น็อตไม่ขยับเลยนะฮะ หน้าหลังเดิมๆทุกจุดนะฮะ ทุกซอกทุกมุมเลยครับผมนะฮะ เครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบ หน้าตาเดิมนะฮะน็อตไม่ขยับเลยนะครับผมนะฮะ สวยมากเลยนะครับนะฮะ ดูได้เลยครับทุกขอบทุกจุดนะครับ น็อตไม่ขยับไม่เคยแกะเลยนะฮะ สวยงามมากเลยนะครับ เบ้าโช้คเลขตัวถัง เดิมๆนะฮะ มีค้ำโช้คมาด้วยนะครับโอ้ยสุดยอดทำให้การขับขี่การเข้าโค้งเกาะถนนเยี่ยมขึ้นไปอีกนะฮะ สวยมากครับผมรถคันนี้นะฮะ เครื่องเดินนิ่งนะครับ สองพัน ซีซีนะครับผม นะฮะ สวยงามมากๆนะฮะ สภาพดีเลยนะครับนะฮะท่านใดที่เป็นแฟนยุโรปนะฮะ เป็นแฟน บี เอ็ม ดับเบิลยู ค่าใครพลาดคันนี้บอกเลยฮะนอนไม่หลับแน่ๆฮะ ยางนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมนะฮะ ยังสดๆอยู่เลยนะฮะ ดอกยังมีอยู่เต็มเลยครับ ขับใช้งานได้เลยครับไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะนะฮะ ผมจะทำการเก็บริ้วรอยกันชนหน้านิดๆหน่อยๆนะฮะที่เป็นริ้วรอยนะครับผม นะฮะ แล้วเดี๋ยวยังไงจะมาแจ้งจะมาถ่ายใหม่ให้ทราบอีกทีนึงนะฮะ ต้องมีการเก็บกันชนหน้านิดนึงนะฮะ เพื่อความสมบูรณ์แบบนะครับ เอาไปทุกท่านก็ไม่ไปต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะ ท่านใดสนใจโทรมาคุยกันครับ pre-order ได้ก่อนเลยนะครับรถคันนี้นะฮะ เข้ามาแล้วนะฮะ หรือไม่ก็อาจจะขอเก็บไว้ใช้งานสักระยะหนึ่งนะฮะ แต่ท่านใดสนใจอยากเอาไปใช้อยากไปดูแล อยากไปขับเท่ๆได้เลยนะฮะ อยากได้รถสวยๆติดต่อมาหาเรานะครับผมนะฮะ มีบริการขับส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับนะฮะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับผม จะขอแถมด้วยมุมมองแบบ Night Vision นะฮะ แบบ Night Vision สวยๆนะครับ สวยงามมากๆเลย ไฟกลางคืน ไฟสูงไฟต่ำ ไฟตัดหมอก ทำงานสมบูรณ์เลยนะครับ เปิดไฟสว่างเลย สไตล์ บี เอ็ม นี่ มีเอกลักษณ์มีเสน่ห์มากนะครับ เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า Channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม